One, two, three, come on!
Come on, come on.
ตอนนี้เดินทางมาถึงหน้าโรงแรมแล้วนะคะ ไปห้องกันค่ะ ไปห้องกันค่ะ นี่แหละค่ะงวดนี้ซื้อเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ขอแวบมาเที่ยวสักสองสามวันนะคะ ตอนนี้เพิ่งถึงโรงแรมนะคะ นั่งรถไฟมาเมื่อเช้านี้เองนะคะ เข้าโรงแรมเรียบร้อยแล้วจะพักที่นี่สองคืน ก็สามวันแล้วกันนะคะ เขาเรียกว่าเมือง เดนฮากเป็นภาษาเนเธอร์แลนด์ ถ้าภาษาอังกฤษก็เดอะเฮกนะคะ สำหรับเมืองนี้ก็มี ทำเนียบรัฐบาลของประเทศเนเธอร์แลนด์ แล้วก็พระราชวังของในหลวงพระราชินีก็อยู่เมืองนี้ เป็นเมืองที่ใหญ่อันดับสามของประเทศฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะคะ อันดับหนึ่งก็เมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมนะคะ อันดับสองรอตเตอร์ดัม อันดับสามก็คือเดอะเฮกหรือว่าเดนฮากนี่เองนะคะ ก็จะพักที่นี่กันสองคืนนะคะ ก็จะพาเที่ยวพาชมสถานที่ต่างๆเหมือนกัน สาเหตุที่มาที่นี่ก็คือแฟนโตโต้เองปกติ เขาก็จะมีกลุ่ม เกย์กรุ๊ปนะคะ เขาร้องเพลงประสานเสียงกันกลุ่มของเขาก็จะมีประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง คน แล้วก็วันนี้เขาก็มีงานนะคะ เกย์ทั่วฮอลแลนด์พวกที่ร้องเพลงประสานเสียง ก็จะมารวมกันที่นี่ก็เลยร้องกันหลากหลายจุดนะคะ ก็อาจจะมีวิดีโอให้ ได้ชมได้เห็นกันเหมือนกันนะคะ แต่เกิดอะไรขึ้นนะคะ วันนี้ก็มีดราม่ากับแฟนกับสามีหน่อยนึงเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเรามาแค่สองวัน กระเป๋าปกติ ถ้าไปมาเป็นอาทิตย์ไปเที่ยวไหนเป็นอาทิตย์ก็จะกระเป๋าใครกระเป๋ามันนะคะ เมื่อเช้านี้โตโต้ก็ เอาเสื้อผ้าตัวเองใส่กระเป๋าแล้ว เอาขาตั้งกล้อง เอาไม้เซลฟี่ เอาไมโครโฟน วางไว้ใกล้ๆนะคะ ตัวเองเก็บเสื้อผ้าก่อน ให้สามีของเก็บของแกใส่กระเป๋าเดียวกันนะคะ แล้วบอกแกด้วยว่า อย่าลืม ขาตั้งกล้องฉันไม้เซลฟี่ฉันไมโครโฟนฉันเด็ดขาดนะคะ ถ้าลืมนะ ฉันฆ่าเธอแน่นอนก็เลยพูดกันเล่นแบบนั้นนะคะทุกคนค่ะ ไปไปมามาลืมอีหลีค่ะขนาดเอาไว้บอกไก่กันปันใดนะคะแล้วว่าเสื้อผ้ามันหลายแล้วเราก็เลยว่า มันว่าจำเป็นปันใดดอกยูทงยูทูบนั่น ไปเที่ยวนี่แค่บ่โดนสิท้ายถ้ำยุติว่าสันว่า ก็เลยลืมก็เลยว่ากัน เธอไม่ต้องถ่าย YouTube ได้ไหมจากนั้นอย่างนี้ค่ะเว้าใส่กันนะคะนิดนึงนะคะ ไม่เคยทะเลาะก็อยากทะเลาะหน่อยนึงค่ะเอาลืมแล้วก็ลืมไปถ้าฉันเลิกทำ YouTube ฉันเลิกกับเธอดีกว่ามั้ง หันใส่เศร้าเฮ็ด YouTube ฉันหาผัวฝรั่งไม่ดีกว่าบอกค้าพี่น้องค่ะ ก็เลยสูญใจกันนิดนึงค่ะหลังจากนั้นก็ดีค่ะ จะโกรธจะโมโหอะไรยังไงก็พูดกันนะคะใครจะอภัยให้กันก่อนก็ไม่เป็นไรโตโต้ก็เลยคุยก่อนไปเลยค่ะการโกรธกันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดียิ่งมาเที่ยวด้วยมันก็จะเสียอารมณ์หลากหลายนะคะใครจะง้อใครก่อนไม่เป็นไรเราก็ถือว่าเราอายุมากแล้วสมัยก่อนโกรธกับแฟนไทยนะคะอาทิตย์หนึ่งไม่คุยกันก็ได้ค่ะแต่กินข้าวทำอะไรด้วยกันอยู่แต่ไม่พูดกันเลยก็มีสะสมความโกรธกันนะคะแต่ตอนนี้เราก็ รู้ชีวิตมากขึ้นอะไรมากขึ้นนะคะ ก็เลยสงสารกันดีกว่าค่ะอย่าไปทะเลาะกันเลยค่ะ เดี๋ยวก็หลังจากออกจากโรงแรมแล้วก็จะถ่ายสถานที่สวยๆให้ชมกันนะคะแล้วอีกที่หนึ่งที่สำคัญของเมืองนี้ก็คือ สถานทูตไทยก็อยู่เมืองนี้นะคะแล้วก็ ศาลโลกก็อยู่ที่นี่ พวกที่มีคดีดังๆระดับโลกคดีสงครามคดีอย่างเขาพระวิหารบ้านเราก็มาขึ้นศาลตรงนี้ค่ะศาลระดับโลกนะคะเดี๋ยวก็อาจจะได้พาชมกันนะคะค่อยตามชมกันไปด้วยกันแล้วกันค่ะอย่าทะเลาะกันอย่าตีกันแล้วกันนะคะมาเที่ยวนะคะ ถ้าแกร้องเพลงเสร็จอะไรเสร็จรอบๆเมืองอีกหน่อยก็มีเวลานะคะจะอยู่ที่นี่ สองสาม วันอยู่นะคะก็จะได้ชมความสวยงามหลากหลายผสมผสานกันดีกว่านั่งคุยแต่ ทางบ้านนะคะสำหรับ เดี๋ยวค่อยติดตามกันไปนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนค่ะโรงแรมก็นะคะ ถ้าบุ๊กวันนี้หรือพรุ่งนี้ราคาโรงแรมราคาห้องก็ ราวๆร้อยหกสิบยูโรเลยทีเดียวก็ตกราวๆคืนละ หกพัน บาทได้นะคะแต่แฟนโตโต้เองบุ๊กตั้งแต่เดือนมกราแล้วค่ะเพราะเขารู้ว่าเขาจะมาที่นี่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันโควิดปกติแล้วนะคะราคาโรงแรมมันขึ้นแล้วตอนที่บุ๊กตอนนั้นแกบอกว่า แค่ร้อย ร้อยห้าหรือร้อยสิบยูโรเองนะคะก็เลยได้ถูกหน่อยหนึ่งนะคะสำหรับโรงแรมแห่งนี้ค่ะ นี่แหละค่ะก็จะนอนที่นี่กันนะคะ หันหลังให้ฉันเลยนะคะอย่าให้ฉันโมโหนะคะจะหนีกลับก่อนนะคะไม่ได้เที่ยวกันนะคะ เอาเอาเอายังไงก็ค่อยดูนะคะว่าจะพาไปชมอะไรบ้างนะคะผสมผสานไปกับเมืองนี้ค่ะ ช่วงนี้พามาดูแฟนร้องเพลงประสานเสียงนะคะโตโต้ต้องปิดเสียงลงค่ะเสียงเพลงกลัวติดลิขสิทธิ์นะคะ ตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกแล้วนะคะจะพาเดินเที่ยวนิดนึงค่ะ สีสันของเมืองนี้ก็คือรถรางนี่แหละค่ะโตโต้ชอบมากค่ะ มาเมืองใหญ่ก็จะตื่นตาตื่นใจนิดนึงกับหลากหลายอย่างนะคะ ด้านหน้าที่มองเห็นอยู่นี่คือพระราชวังนะคะแต่ก่อนในหลวงพระราชินีก็อาศัยอยู่ตรงนี้นะคะแต่ตอนนี้ท่านย้ายไปอีกวังหนึ่งนะคะแต่อยู่เมืองเดียวกันนี่แหละค่ะ พระราชวังตรงนี้ตอนนี้ก็เป็นที่ทำงานของท่านนะคะและไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองค่ะ สายมานักท่องเที่ยวก็กำลังมานะคะมาเป็นกลุ่มก็มีนะคะมาชมนะคะ ตอนนี้เราก็มาเข้าชมสวนแถวพระราชวังนะคะ พระราชวังที่มองเห็นเหมือนเล็กๆแต่ไม่เล็กนะคะ ด้านหลังพระราชวังนับสวนใหญ่มากค่ะ ยาวเข้าไปด้านในนู้นเลยค่ะ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนลงเพียงเท่านี้นะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวจะให้ชมที่ท่องเที่ยวต่อเนื่องไปเลยนะคะ คลิปต่อไปค่ะ